มาถึงเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญยอดขุนพลนะครับนี่สร้างเป็นที่ระลึกขวัญกำลังใจนะครับตรงกลางนี่จะเป็นสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับผมนี่ครับทหารตำรวจข้าราชการนะครับผม นี่เป็นรูปดาวนะครับจะเห็นลักษณะเป็นรูปดาวด้านในนะครับแล้วก็ พระเจ้าตากสินที่อยู่ตรงกลางนะครับพลิกมาด้านหลังนะครับเพื่อนๆจะเป็นปิดตามหาอุดนะครับ นี่ เห็นไหมครับ ตรงนี้เขาจะเขียนว่าสร้างปลุกเสก วัดเวเวรุ ผม ตัวหนังสือมันแบบอยู่ในกรอบนะ เวรุอะไรราชิน อะไรเนี่ยครับธนบุรีสองพันห้าร้อยสิบสี่นะครับเป็นเหรียญปีลึกนะครับ หลวงปู่โต๊ะหลวงปู่ทิมหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมหลวงพ่อเนืองวัดจุฬามณีหลวงพ่อสุดวัดกะหลงนะครับร่วมพิธีพุทธาภิเษกเหรียญรุ่นนี้นะครับ ตัวเหรียญจะมีขนาดค่อนข้างใหญ่แล้วก็หนาด้วยนะครับ ผมไม่มีไม้บรรทัดนะผมจะวัดให้เพื่อนๆดูสักหน่อยนะครับ เหรียญมีขนาดใหญ่นะผมประเมินจากสายตานะครับน่าจะเกือบห้าเซนนะครับเพื่อนๆน่าจะเกือบห้าเซนรวมหูเหรียญนะครับน่าจะเกือบห้าเซนแล้วตัวเหรียญมีขนาดหนามากนะครับ ตัวเหรียญนี่ถ้าวัดด้วยสายตาคือเอาเหรียญสิบบาทสองเหรียญประกบกันนะครับเพื่อนๆน่าจะประมาณนั้นเลยนะครับตัวเหรียญหนามากนะครับเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยม มากๆเลยนะครับเพราะว่าพิธีใหญ่นะครับ นี่นะครับนี่ก็เลี่ยมเดิมๆมานะครับผมได้แบบเลี่ยมแบบเดิมๆมาอย่างนี้เนี่ยเขาเลี่ยมมาจนรอยร้าวเพื่อนๆดูรอยร้าวดิ เห็นรอยร้าวในกรอบพลาสติกไหมข้างๆคิดดูว่าเลี่ยมเลี่ยมนานขนาดไหนนะครับใช้นานใช้มานานขนาดไหนถึงแตกเป็นลายงาตรงหูเหรียญนี่ยิ่งชัดเลยนะครับ เจ้าของเดิมนี่เขารักมากนะครับผมดูแล้วเนี่ย คือมามาเลี่ยมตอนหลังก็คืออาจจะห้อยเปลือยมาพอสมควรนี่ตัวเนี่ยตรงคำว่าวัดนี่ผมยังมองไม่ค่อยชัดเลยมันอยู่ในกรอบพลาสติกด้วยนะครับ นี่ จนผิวเปิดแล้วสึกสึกไปพอสมควรแล้วถึงได้นำมาเลี่ยมแต่ก็ยังดีนะครับที่ยังแบบ นำมาเลี่ยมก่อนมันจะสึกไปมากกว่านี้นี่ก็ถือว่ายังยังสวยโอเคอยู่นะครับเพื่อนๆยังสวยน่าสะสมนะครับพร้อมเลี่ยมแบบนี้นะครับ ได้ไปก็ขึ้นคอได้เลยไม่ต้องไปเสียค่าเลี่ยมค่าเลี่ยมเดี๋ยวนี้ถ้าเลี่ยมแบบ ถ้าเลี่ยมหนาแบบ นูนๆสองฝั่งแบบนี้เนี่ย จะอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบขึ้นแล้วทุกวันนี้นะครับ แต่ถ้าเลี่ยมด้านหนึ่งนูนด้านหนึ่งแบนเนี่ยอันนั้นไม่แพงสี่สิบห้าสิบนะครับ แต่ถ้าเลี่ยมแบบนี้ก็จะร้อยห้าสิบบาทค่าเลี่ยมนะเดี๋ยวนี้ถ้าเป็นเลี่ยมเข้ากรอบเงินพับหลังนี่อยู่ประมาณสองร้อยนะครับเพื่อนๆ อ่า ราคามันอยู่ที่งานฝีมือนะครับ การเลี่ยมราคาค่าเลี่ยมเนี่ยมันอยู่ที่งานฝีมือว่าเราอยากได้แบบไหนนะครับ เราก็เลี่ยมทั้งทีก็เอาให้มันสวยไปเลยนะครับ นี่นะครับเป็นเหรียญที่ระลึกทองแดงปกติเหรียญนี้จะเป็นเหรียญผิวผิวรมดำนะ แต่เจ้าของเดิมเขาห้อยจนผิวแบบ ผิวสึกหมดแล้วทั้งห้อยทั้งใส่อาบน้ำด้วยผมว่าเนี่ยโดนเหงื่อโดนอะไรด้วย คราบเขียวคราบอะไรขึ้นเลยเนี่ยนะครับ